ก็ สอนเรื่องใหม่เลย วรรณวิจักร สอนล่วงหน้าเอาไว้เทอม2 แหมยาดาบนะ เธอ รู้แล้วว่าหล่อ หล่อเกิน ก็เป็นเรื่อง ที่ต่อจากครั้งที่แล้วคือเรื่องอะไรนะชายหนุ่มใช่ไหมไม่ใช่ชายหนุ่มทุกข์ของชาวนา ความจริงเรื่องทุกข์ของชาวนาเรื่องชายหนุ่มอะไรเนี่ยครูก็ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆก็เป็นเทอม2แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันมงคลสูตรคำฉันท์ก็เป็นเรื่องของเทอม2เรามาเรียนกันซะเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพอเทอม2เราก็ พูดคร่าวๆหรือพูดรายละเอียดอะไรที่ครูไม่ได้พูดถึงได้ ทีนี้นักเรียนเจอคำว่าคำฉันนะคะคำฉัน คำฉันคือต้องบังคับเสียงเสียงหนักเสียงเบาเขาเรียกว่าครุระหุนะคะ ยกตัวอย่างตรงนี้เลย ครุระหุนะยกตัวอย่างตรงนี้นะ ตัวอย่างครุระหุเนี่ยเราจะคิดเป็นพยางค์พยางค์ละคำนะ อย่างเช่นมงมงก็เป็นครุ ครุคือหันไม่หันอากาศครุหันมง คน คนก็เป็นครุหัน สูตร ออกเสียงดอเด็กสะกดใช่ไหมคะแต่ว่าสระอู คือถ้าครุเนี่ยตัวสะกดทุกอย่างเลยทุกมาตราเลย คำสระอำก็เป็นครุ ฉันก็ยังเป็นครุอีกนะคะสรุปแล้วอันเนี้ยครุหมดเลย แล้วก็ในหนึ่งคณะของฉันเนี่ยจะนับเป็น3พยางค์ อย่างเงี้ยคือ1คณะนะ3พยางค์เนี่ยคือ1คณะ อันเนี้ยคณะ ถ้าเป็นชื่อของมันเราเรียกว่าคณะมะ คนโบราณเขาตั้งชื่อให้ด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่ครุครุครุถ้าเกิดไปนั่งจำครุครุครุตาย กว่าได้จำอันนี้อินทรวิเชียรฉัน มานวกะฉันวิชุมมาลาฉันเนี่ยเขาจะจำชื่อของมันเช่น อย่างเช่นวิชุมมาลาฉันเนี่ยมะมะมะเนี่ย อันนี้สมมุติว่าครบแล้วใช่ไหมถ้าที่เหลือมัน ไม่ตรงมันไม่ตรง3ตัวหรือ3พยางค์ก็เราก็ออกเสียงเป็นคลุคลุเราจะพูดว่า สมมติว่าอันนี้คณะอะไรก็ไม่รู้นะสมมุตินะแล้วเราบอกว่า มะคลุคลุอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะพูดถึงเรื่องคณะของฉัน ก็เป็นอันว่าตัวอย่างคร่าวๆลักษณะคำฉันนะคะ ตัวชี้วัดเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูเรื่องแผนผังเลยว่า เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้นะคะนักเรียนจะได้เจออะไรบ้างนะหรือนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง ก็ นำเรื่องก่อนแหละนะแล้วก็ลักษณะของวรรณคดีที่น่าศึกษา แล้วก็วิเคราะห์ บทเรียนนะคะ นำเรื่อง ภาพนี้นักเรียนจะเห็นชินมากเพราะว่ารัชกาลที่6พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในเรื่องของการ เป็นนักประพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องที่เราเรียนเนี่ย เราก็จะเจอรูปภาพนี้คือรูปภาพของ รัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งพระองค์เนี่ยใช้นามปากกาในการเขียนหนังสือหลายอย่างนะ เช่นอัศวพาหุตในแก้วในขวัญเขียวหวานอยุธยา อันนี้ยกตัวอย่าง ก็ พระองค์บอกว่ากล่าวว่านะคะทรงแปลเนื้อความจากพระสูตรบาลีนะในพระไตรปิฎกยาว11คาถา ลักษณะคำประพันธ์นะคะจะเป็นอินทรวิเชียรฉันท์11และกาบฉบัง16สำหรับอินทรวิเชียรฉันท์11เนี่ยเหมือนกาบยานี11เลยค่ะคือมีบาทหนึ่งหรือบรรทัดหนึ่งเนี่ย วรรคหน้า5วรรคหลัง6นะหน้า5หลัง6เหมือนกาบยานี11เลยแต่ว่าบังคับเสียงหนักเสียงเบานะส่วนกาบฉบัง16กาบฉบัง16นี่ก็6 4 6นะคะ6 4 6หน้า6วรรค2 4แล้วก็วรรคที่3เป็น6 6 4 6มงคลสูตรเป็นพระสูตรสำคัญพระสงฆ์จะสวดมงคลสูตรนี้เพื่อเจริญพระพุทธมนต์ ก็คือสวดมนต์แล้วก็ให้ศีลให้พรนะในงานมงคลต่างๆเช่นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลกับผู้เป็นเจ้าของงาน สำหรับมงคลสูตรคำสรรนะคะมีที่มาอย่างไรนะคะนี่เลยนักเรียนกล่าวถึงเทวดาเลยเหล่าเทวดาถกเถียงกันนะบรรดาเทวดาถกเถียงกันว่า จะทำยังไงนะ บรรดาชั้นพรหมก็บอกว่าเหล่าเทวดา จะทำยังไงเราถึงจะถึงอะไรอ่ะถึงการดับทุกข์ถึงจะได้พ้นทุกข์ได้ มีความสุขนะได้นิพพานอะไรทำนองเนี้ยนะ ก็เลยลงเอยกันไม่ได้ก็เลย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะ บรรดาพรหมทั้งหลายกล่าวบอกว่าเหล่าเทวดาเมื่อเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วสัมมาสัมพุทธเจ้านะซึ่งประทับอยู่ ที่ มหาวิหารเชตวันซึ่ง มหาเศรษฐีอนาถบิณฑิกาเศรษฐีสร้างเอาไว้นะ ก็มากราบทูล พระพุทธเจ้านะจำนวนมากเลยเพื่อจะได้ให้ท่าน ได้เทศนาสั่งสอนในเรื่องของมงคล ความสิริมงคลของบุคคลที่จะ ยึดถือประกอบนะหรือยึดสรุปได้ง่ายว่ายึดถือเอาไว้เป็นเพื่อจะได้ พ้นทุกข์จะได้ดับทุกข์เนี่ย ทั้งหมดมี38ประการเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็กล่าวว่ามงคล38ประการนี้มีอะไรบ้าง 1ไม่คบคนพาล 2คบบัณฑิต 3บูชาบุคคลที่ควรบูชา ครูเรียกว่าไม่ต้องอธิบายซ้ำเลยนะนักเรียนเพราะว่ามีความหมายอยู่ในตัวเองแล้ว 4อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมก็หมายความว่าไม่อยู่ในที่อับโคจรก็คืออยู่ในที่ไม่บังควร อยู่ในที่ไม่เป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ 5สั่งสมบุญเอาไว้การก่อนก็คือทำบุญเอาไว้ เพื่อเอาไว้ชาติหน้าเราจะบอกว่าชาติหน้ามีจริงไหม แต่เราทำบุญณตรงนี้ข้างหน้าเรา มีความสุขค่ะนักเรียน เราให้แล้วเรามีความสุข นักเรียนบอกว่าอ้าวครูจุบอกว่าให้แล้วมีความสุขครูจุให้คะแนนผมเลยให้คะแนนหนูเลยหนูจะได้มีความสุข ไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราต้องทำต่อไปตั้งตนไว้ชอบก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ข้อ7เป็นพหูสูตรคือเป็นผู้เรียนรู้นะคะ จากการฟังพหูแปลว่าการฟังหรือห้องโสตห้องโสตคือห้องที่เราเข้าไปฟังนะคะ8มีศิลปะวิทยาก็คือมีความรู้มีศิลปะมีวิชา ความรู้ติดตัว9มีวินัย10มีวาจาสุภาษิตก็คือมีคำพูดที่สุภาพ11ดูแลพ่อแม่12เลี้ยงดูบุตร13เลี้ยงดูภรรยา ครูแปลไปเลย14การงานไม่ค้างค้างดูนะมงคลที่เท่าไหร่พวกเราการงานไม่ค้างค้างมีหลายคนยังค้างงานนะ15ให้ทานก็คือการรู้จักบริจาค16ประพฤติธรรมก็คืออยู่ในศีลในธรรม ไม่ประพฤติผิดศีลธรรม17สงเคราะห์ญาติก็คือ ญาติพี่น้องเราอาจจะเดือดร้อนเราช่วยได้เราก็ช่วย18ประกอบอาชีพสุจริตนะคะ19เว้นจากการทำบาป20ไม่ดื่มน้ำเมานะคะต่อไป ถามว่าจำเป็นไหมที่ว่าคนถือศีลแล้วจะต้องนุ่งขาวห่มขาว เพราะว่านุ่งขาวห่มขาวเนี่ยจิตใจเขาอาจจะไม่บริสุทธิ์ เพราะนั้นเสื้อผ้ามันไม่ได้บ่งบอกว่าจิตใจคุณบริสุทธิ์แล้วนะคะ มันอยู่ที่การกระทำต่างหาก ต่อไป21ไม่ประมาทในธรรมก็คือ เราไม่ประมาท ตรงตัวแล้วค่ะนักเรียน ก็คือเราอย่าเผลอทำชั่วนั่นเองนะ22มีสัมมาคารวะคือรู้จักเคารพผู้ใหญ่ผู้อาวุโส 23มีความถ่อมตนก็คือนักเรียนเนี่ยโดยเฉพาะนักเรียนนะ10 นิ้วประนมยกมือไหว้โอ้ยผู้ใหญ่ที่ไหนก็ใจอ่อนแล้วค่ะ เป็นเด็กน่าเอ็นดูนี่เขาเรียกว่า
ครูครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนครับผม
ผมเข้าไปสอบแล้วนะครับครู
โอเค อ๋ออันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการสอบโอเคได้เลย
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้สอบครูก็สอนไปเผื่อเทอม2เลยแหละ คุณนึกว่าปิ่นมณีมาพิมมาดามา ต่อไปอะไรอีกอ่ะ อดิศรจะเข้าไปสอบก็ได้นะโลกอดิศรพิชากร นะ
ผมเข้าไปสอบให้ครูแล้วครับวิชากรสอบแล้ว
เอาละคะอัญชลีอัญชนาเข้าไปสอบเลยโลก อันนี้ครูก็พูดไป ประมาณเทอม2แล้วแหละ ครูบอกแล้วนะ ก็ไม่รู้จะเอา วรรณคดีอะไรมาสอนหนูแล้วแหละ ก็สอนเนี่ยแหละซ้ำต่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวครูจะเก็บวรรณคดีที่สอนต้นๆนะ ให้เอามาสอบเดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าจะสอบยังไง ต่อไปถึงไหนแล้วเนี่ย28ใช่ป่ะอ้าวไม่ใช่แล้ว25มีความกตัญญู26ฟังธรรมะเป็นครั้งคราวก็คืออย่างเช่น วันวิสาขบูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามเทศกาล27มีความอดทนอดกลั้นอย่างเช่นเฮ้ยไม่อยากฟังครูจุพูดอะไรเนี่ยรำคาญอยากจะไปนอนละเย็นๆอากาศสบายๆไม่ได้ค่ะนักเรียนต้องรู้จักอดทนอดกลั้นเราโตแล้วไม่ใช่ น้องอนุบาล28เป็นผู้สั่งสอนง่ายก็คือ เป็นคนหัวอ่อนหัวอ่อนอันนี้ไม่ใช่หูเบานะคะหัวอ่อนคือเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะอบรมสั่งสอนเชื่อฟังสิ่งดีก็ปฏิบัติตามนะ29เห็นสมณะเห็นสมณะก็คือรู้จักไหว้รู้จักเข้าหาผู้ถือศีลฟังศีลฟังธรรมนั่นเอง แล้วก็สนทนาธรรมไปตามโอกาสเมื่อกี้ครูพูดแล้วนี่นะ31ความเพียรเผาผลาญกิเลสนะเขาบอกความเพียรก็คือขยันขยันเราก็ได้ร่างกายที่มีสุขภาพแข็งแรงก็คือ เมื่อเรามีความเพียรเราขยันทำงานใช่ไหมก็เผาผลาญความขี้เกียจนั่นเองนะคะ32ประพฤติพรหมจรรย์ก็คืออยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่ผิดลูกเมียเขา ไม่ไปข่มเหงข่มขืนใครนะที่เขาไม่สมยอมนะเอาง่ายๆ33เห็นอริยสัจสี่อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะคะ34ทำพระนิพพานให้แจ้งทำพระนิพพานให้แจ้งก็คือเห็นสิ่งที่จะเป็นสุข เห็นวิธีการที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ แต่ละระดับนักเรียนเนี่ยคงจะ34ก็คงไม่ไหวแหละครูเองก็ หลายครั้งก็อารมณ์โกรธก็ไม่สามารถจะนิพพานได้ ไม่สามารถจะยึดติดได้นะคะ34จิตไม่หวั่นไหวในทางโลกธรรม บางทีเราหวั่นไหวในสิ่งที่ มันล่อตาล่อใจเราอะนะอย่างเช่นรูปประพันธ์รูปรสกลิ่นเสียงอย่างเงี้ยนะ36จิตไม่เศร้าโศกไม่เศร้าโศก ก็คือตัดได้ ไม่เศร้าโศกจนเกินไป7จิตปราศจากธุลีก็คือ สิ่งที่มันทำให้เราเศร้าหมอง เราละไม่ได้โลภโกรธหลงอะไรเงี้ยอารมณ์ อิจฉาริษยาอะไรเงี้ยค่ะ จิตเกษมปลอดโปร่งทำจิตใจให้หมด ก็หมายความว่ายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนออะไรไม่เที่ยงหนออะไรเงี้ยนะ ถามว่า38ประการเนี่ย เราสามารถยึดได้หมดไหมครูว่าไม่ได้ อย่างน้อยๆศีลห้าเนี่ยต้องเอาให้ได้อยู่แล้ว ปุถุชนธรรมดานะศีลห้า เหตุแห่งมงคลที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้เป็นมงคลสูตรหรือหลักปฏิบัติเพื่อแสดงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เทวดาและมนุษย์ก็เป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็จะได้รับความเป็นสิริมงคลนะฮะ ช้างน้อยคนนี้ช้างน้อยเชือกนี้ยังบอกเลยว่า มงคลข้อแรกๆเนี่ยเป็นหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็สังคมด้วยนะส่วนมงคลข้อหลังๆนี้ก็พัฒนาจิตใจ เพื่อให้หลุดพ้นแล้วก็นำไปสู่หนทางแห่งนิพพาน เนื้อเรื่องในมงคลสูตรคำฉันท์นะคะก็เป็นหลักสำคัญคร่าวๆที่ครูพูดนะคะ พูดถึง38ประการ คุณค่าและแนวคิดจากเรื่องนะก็บอกว่าการประพฤติดีปฏิบัติดีของเราเป็นมงคลอันประเสริฐ ที่จะทำให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปด้วยนะตอนท้ายเรื่องก็บอกว่าเทวาก็คือ เทวดาหรือมนุษย์ก็ตามนะคะ หากได้ปฏิบัติมงคลเหล่านี้แล้วถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐนะคะ บ่มิแพ้นะแห่งหนก็คือไปที่ไหนก็จะไม่แพ้ก็คือจะ ชนะภัยพาลนะคะ ย่อมถึงสวัสดีคำว่าสวัสดีคือความเป็นมงคล เวลาเราเจอหน้ากันครูครับสวัสดีครับครูบอกสวัสดีนี่คือเรามอบความเป็นมงคลให้ซึ่งกันและกันค่ะนี่ค่ะแปลว่าสิรินะแปลว่ามงคล ข้อนี้แหละมงคลอดิเรก อดิเรกก็คือมากมายนะเป็นผลมากมายที่ดี ต่อไปคุณค่าด้านเนื้อหาก็บอกว่า ในมงคล38ประการนี้เป็นมงคลสูงสุด หากผู้ใดได้ปฏิบัติก็จะมีความสุข เช่นเคารพณผู้ควรเคารพ ไหว้แต่ผู้ควรไหว้นะคะ อีกหนึ่งมิได้มีจะกระด้างและจองหองก็คือ การไหว้นี่จริงๆแล้วนักเรียนไม่กล้าไหว้เพราะอาจจะเขินเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ การยกมือไหว้ใช่ไหมนักเรียนก็จะเขินเอาพูดง่ายๆนักเรียนไม่ได้บอกรักพ่อรักแม่นักเรียนก็จะเขิน แต่ถ้าพ่อแม่ฝึก ดอกรักพ่อรักแม่นะหอมแก้มกันนะกอดกันนะเราก็จะไม่เขินใช่ป่ะ ที่เราเขินเพราะเราไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำประจำยินดีนะของตนบ่มิโลภทยานปอง อีกรู้คุณาของนละนละก็แปลว่าชนชั้นคนทั่วไปครูนักเรียนเนี้ยนละ นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์อันนี้แหละ ก็บอกว่าบุคคลทั่วไปหากได้ฟังธรรมะ ก็จะเจริญคุณานนท์คุณานนท์คือ มากมายกายกองก็คือเจริญด้วย สิ่งมากมายกายกองคือจำนวนมากนับไม่ถ้วนนะคุณานนท์ ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี ก็ทางด้านภาษานะคะ ก็ใช้ภาษาร้อยกรอง แป๊บหนึ่งครูลบไอ้ ครูคลิกไอ้นี่ก่อน ที่เขา บอกว่าเหลืออีก10 นาที ใช้ภาษาง่ายๆนะในการเขียนร้อยกรอง ให้ผู้อ่านเข้าใจนะภาษาบาลี สุดท้ายก็จะเป็นบทที่เป็นลักษณะซ้ำคำเพื่อเน้นความ ซ้ำคำยังไงเดี๋ยวเรามาดูซิว่าซ้ำอะไรในบทนี้ ความงดประพฤติบาปอกุศลบ่ให้มีก็คือ งดจากการทำบาปนะ แล้วก็อกุศลอย่าให้มีเลยอย่าทำเลย สำรวมวรินทรีย์คือสำรวมร่างกาย และสุราบ่เมามนอย่าดื่มสุราสุรามันเปลี่ยนนิสัยคนนะนักเรียน คนดีเรียบร้อยเป็นคนไม่ดีไม่สุภาพ ความไม่ประมาทในพหุธรรมโกศลนะโกศลก็แปลว่าสิ่งดีงามเจริญ ก็พหุธรรมพหุแปลว่ามากมายอยู่แล้ว ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีรู้สึกว่าเราจะอุดม อดิเรกอุดมดีเยอะแล้วนะ ก็เป็นอ่านว่าสิ้นสุด ง่ายๆ โอเคมีอะไรไหมเอ่ยถ้าไม่มีครูขอให้นักเรียนไปทำงานจะได้รีบส่ง นะวันนี้ก็เป็นบทง่ายๆสบายหูสบายตา โอเคนะคะมีใครมาเพิ่มไหมพิมมาดา กับปิ่นมณีเข้ามาได้หรือเปล่า แสดงว่าไม่ได้เข้าตกลงขาด2 คนนะ แล้วเดี๋ยวของอดิเรกพิชากร อัญชนาอัญชลีเดี๋ยวครูจะเข้าไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ
ผมทำเสร็จไปแล้วครับส่งเสร็จแล้วครับไอ้ที่ครู Google Form ครับ
โอเคค่ะ ขอบใจค่ะพิชากรขอบใจลูกขอบใจด้วยใจจริงค่ะ
โอเค
เราจะได้ตีไข่แตกสักทีเนาะ ครูก็จะได้ไม่ต้องเขียนว่าค้างงานนู่นค้างงานนี่โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ครูให้เราพักผ่อนเลยลูก หรือทำงานค้าง
ครับสวัสดีครับครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำงานค้างให้เสร็จนะคะ